เดี๋ยวคุยกับคุณอนุสรณ์ตันติวุฒิรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบครับลุ่มน้ำป่าสักตอนนี้เตรียมยังไงบ้างคุณอนุสรณ์มาแล้วสวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับเตรียมยังไงครับลุ่มน้ำป่าสักเพราะว่าหลายคนกังวลเหมือนกันน้ำจากเพชรบูรณ์ชัยภูมิบางส่วนจะลงมาฝั่งนี้ฮะ <laughs> เรื่องของพายุโนรูที่กำลังจะเข้ามาลุ่มน้ำป่าสักก่อนหน้านี้เราก็เตรียมการไว้แล้วตอนนี้เราจะเตรียมการยังไงเพิ่มไหมครับ
เรียนพี่น้องที่มีความห่วงใยในสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำป่าสักนะครับ ก็อย่างที่ทราบดีว่าฝนที่ตกหนักเมื่อช่วง สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอิทธิพลของร่องความกดอากาศต่ำยังไม่ใช่พายุโนรูเลยนะครับ
อืมใช่
น้ำก็ตกที่ทางเพชรบูรณ์วิเชียรบุรีศรีเทพค่อนข้างมากน้ำก็ไหลเข้าเขื่อนป่าสักค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าเราก็ทางสำนักงานชลประทานที่สิบเนี่ยโดยท่านผู้อำนวยการสำนักเนี่ยก็ปฏิบัติหรือว่าดำเนินการตามมาตรการ
ครับ ครับ
สิบสาม มาตรการ
อืม
ของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติแล้วก็ของของกรมชลประทานนะครับ ก็คือว่า
ครับ
ในเขื่อนป่าสักเองเนี่ยเราก็บริหารจัดการน้ำ โดยการ
อืม
พร่องน้ำไว้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหามาแล้วครับ
ครับอืม
ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาแล้วก็ มีการติดตาม สถานการณ์ ฝน
อืม
ทุกวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรากังวลเรื่องน้ำ ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องความมั่นคงเนี่ยทางท่านอธิบดีกรมชลประทานเนี่ยก็
อืม
สั่งการมาว่าทั่วประเทศที่มีเขื่อนขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยต้องติดตามสภาพเขื่อนสภาพความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อนเนี่ยทุกวันนะครับทุกวัน
อืม ครับ ครับ
ให้มีความพร้อมนะครับก็ก็เรียนว่าการดำเนินการในเบื้อง ที่ผ่านมาในเบื้องต้นเนี่ยก็เราก็มีการพร่องน้ำนะครับ
ครับอืม
สองก็ติดตามความพร้อมติดตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของตัวเขื่อน
ครับ
ของเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ในเขื่อนให้พร้อมใช้งาน
ครับ ครับ
ข้อที่สามก็คือการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนฝ่ายปกครองจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องท้องถิ่น
อืม ครับ
กลุ่มผู้ใช้น้ำ ที่อยู่ทางด้านท้ายน้ำ ของเขื่อนป่าสักนะครับตั้งแต่อำเภอวังม่วง
ครับ
อำเภอแก่งคอยอำเภอเมืองสระบุรีอำเภอเสาไห้
อืม ครับ
จนถึง อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เขื่อนพระรามหก
ครับ
ในกรณีว่าหากเราระบายน้ำจากเขื่อนป่าสัก
อืม
ในเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มกระทบที่ใดบ้าง
อืม
นะครับเขาเรียนว่าการระบายน้ำของเขื่อนป่าสักเนี่ย มีความสามารถของลำน้ำเนี่ยสามารถระบายน้ำได้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย
อืม
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็จะไม่ไม่เกิดผลกระทบปัจจุบันวันนี้เราระบายน้ำประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็จะ เริ่ม เริ่มเพิ่มการระบายเป็นขั้นบันไดเนี่ย เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับพายุโนรูตัวนี้ครับ
อืม ครับฝนที่ตกมาเมื่อวานเนี่ยฮะในพื้นที่แถวเพชรบูรณ์แถวอะไรก็ตามพอลงลุ่มน้ำป่าสักลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปริมาณน้ำในเขื่อนจะเพิ่มอีกเยอะไหมฮะ
ตอนนี้ปริมาณน้ำในตัวเขื่อนเนี่ยมีอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรประมาณ
อืม
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีช่องว่างอยู่อีกประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ล้านที่จะรองรับปริมาณน้ำได้
ครับ
ก็คาดว่าปริมาณฝนที่ตก ก่อนหน้านี้แล้วก็ที่บริเวณอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอศรีเทพอำเภอชัยบาดาล อำเภอลำสนธิ พื้นที่เหล่านี้จะมีน้ำไหลลงเขื่อนป่าสักก็น่าจะประมาณร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
อืม ครับ อืม โนรูที่จะเข้ามานะฮะถ้าดูตามร่องเนี่ยพาดผ่าน ขอนแก่นชัยภูมิมาโซนแถวลำน้ำป่าสักค่อนข้างเนอะอันนี้อันนี้เราเราเตรียมรับในส่วนตรงนี้ยังไงฮะหมายถึงว่าจัดการจราจรทางน้ำอะครับ
ก็ ตัวการระบายน้ำเนี่ยก็เราทางสำนักงานชลประทานที่สิบก็แจ้งแจ้งไปทางกรมชลประทานว่าเราจะ เพิ่มการระบายน้ำจากหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
เพื่อเพื่อเตรียมความพร้อม รองรับปริมาณน้ำ ที่เกิดจากฝนตกหนักจากพายุโนรูซึ่ง จากการติดตามทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็คาดว่าแนวแนวภาคแนวทางเดินของพายุเนี่ยก็จะผ่านผ่าน ผ่านมาทางเขื่อนป่าสักโดยตรงนะครับ
อืม
นะครับเราก็เลยเตรียมความพร้อมเพิ่มการระบายไว้แต่ว่าการระบายเนี่ยก็ก็จะต้องดูว่าไม่ให้เกิดผลกระทบหรือว่ามีผลกระทบก็น้อยที่สุดทางพื้นที่ท้ายน้ำแล้วก็ปริมาณน้ำจากแม่น้ำป่าสักที่จะไหลไปรวมกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย
ครับ
ก็ให้เหมาะสมที่สุดก็คือให้ แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเพิ่มการระบายน้ำหรือว่ามีปริมาณน้ำในแม่น้ำมากเนี่ยผ่านไปแล้วป่าสักเราก็ ค่อยๆวางแผนให้มันไปบรรจบพอเหมาะพอเจาะกันครับ
ครับคุณอนุสรณ์ฮะคือถ้าพูดตามโครงสร้างของ ลำน้ำป่าสักเนี่ยคือเราจะเห็นท่วมกันกันรอบนี้รอบที่สี่แล้วคือหลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะทำไมพอฝนตกหนักๆแล้วมันท่วมคุณอนุสรณ์พออธิบายลักษณะโครงสร้างทางกายภาพของลำน้ำหน่อยได้ไหมครับมันมันมันเป็นยังไงทำไมทำไมมันถึงเวลาฝนตกแล้วมีน้ำท่วม
ครับ ก็เรียนอย่างนี้ครับแม่น้ำป่าสักเนี่ยมีต้นกำเนิดที่จังหวัดเลยผ่านเพชรบูรณ์แล้วก็วิเชียรบุรีศรีเทพมาเนี่ยมีลักษณะเหมือน เหมือนรูปขนนกนะครับ
อืม
เป็นลักษณะว่าเป็นลำน้ำเป็นลุ่มน้ำที่แคบ ยาวแต่แคบ แกนขนนกเนี่ยก็เหมือนตัวลำน้ำป่าสักนะครับเทือกเขาเพชรบูรณ์ก็ขนาบซ้ายขวา
ครับ
ช่วงอำเภอหล่มเก่าอำเภอหล่มสักเนี่ยเป็นบริเวณพื้นที่ภูเขาสูง
อืม
แล้วความลาดชันของแม่น้ำป่าสักเนี่ยจะมีความลาดชันค่อนข้างสูง
อืม
น้ำก็จะมาเร็วไปเร็วนะครับถ้าเกิดมีปริมาณฝนที่ตกหนักแถวอำเภอหล่มเก่าทางเขาค้อหรือว่าทางเทือกเขาในเพชรบูรณ์เนี่ย
อืม
น้ำจะไหลลงมาเร็ว
อืม
ทีนี้ความสามารถของตัวลำน้ำแม่น้ำป่าสักเองเนี่ยช่วงต้นเนี่ยลำน้ำจะแคบ แล้วก็ลาดชันสูงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝนตกหนัก เกินความสามารถของตัวลำน้ำแล้วปริมาณน้ำที่หลากลงมาจากภูเขาเนี่ยมันก็จะล้นตลิ่งที่อำเภอหล่มเก่าบ้าง แล้วก็อำเภอหล่มสักบ้างอย่างอำเภอหล่มสักนี่ก็จะเห็นว่า ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่สามรอบที่สี่แหละนะครับด้วยธรรมชาติของแม่น้ำป่าสักหนึ่งแคบสองชันพอชันเนี่ยปุ๊บน้ำจะไหลเร็ว
อืม
พอแคบปุ๊บน้ำก็จะเออล้นตลิ่งแต่ตัวอำเภอหล่มสักเนี่ยก็จะมีกำแพงป้องกันน้ำอยู่โดยตลอดก็อาจจะมีบ้างที่น้ำมันรั่วซึมตามฟันหลอบริเวณฟันหลออะไรพวกนี้ออกไปทำความเอ่อท่วมกับพื้นที่ด้านด้านข้างนะครับสำหรับพอ
ครับ ครับ ครับ
แม่น้ำป่าสักไหลมาถัดลงมาถึงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่บึงสัมพันธ์วิเชียรบุรีศรีเทพแม่น้ำป่าสักค่อนข้างลาดชันน้อยลงแล้วคือมีความลาบลงแล้วก็มีความกว้างมากขึ้น
ครับ ครับครับ ครับ
ปริมาณน้ำเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นท่วมอำเภอเมือง
ครับ
หรือวิเชียรบุรีมากนักครับ
ครับขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวฮะ เราคาดการณ์พายุโนรูที่จะเข้ามาปริมาณฝนสำหรับอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนในพื้นที่
ครับ
สำนักสิบเนี่ยฮะจะพอรับน้ำตรงนี้ เพื่อที่จะชะลอการระบายไม่ให้มันพรวดลงพอไหมฮะ
คือเป็นแนวทางการบริหารที่ทางกรมชลประทานเนี่ยโดยท่านอธิบดีบอกไว้อยู่เสมอว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราก็ปฏิบัติให้อยู่ในเกณฑ์เกณฑ์ควบคุมปริมาณน้ำในเขื่อนขนาดกลางและขนาดใหญ่
ครับ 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 ครับ
คือเราจะมีเรามีเกณฑ์ควบคุมว่าณช่วงเวลาต่างๆเนี่ยควรมีน้ำเท่าไหร่เพื่อรองรับปริมาณฝน
อืม ครับ
เราก็ดำเนินการตามมาตรการสิบสามมาตรการเนี่ยก็คือว่า
อืมอืม ครับ ครับ
เราก็ลดปริมาณน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางลงหน่อย
ครับ อืมอืมอืม
ลงให้ต่ำกว่าเกณฑ์สูงสุดนิดนึงเพื่อเพื่อเตรียมรองรับซึ่งปัจจุบันเราก็เรายังพร่องน้ำอยู่นะครับตอนนี้ยังพร่องน้ำอยู่
ครับ อืม อ๋อครับ ครับครับ
ครับ
อ่ะเอาละครับขอบคุณคุณอนุสรณ์นะฮะเสียดายเวลาน้อยเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวขออนุญาต เป็นข้อมูลอีกนะครับ
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ครับครับขอบพระคุณมากครับคุณอนุสรณ์ตันติวุฒินะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบรับผิดชอบพื้นที่ลุ่มแม่น้ำป่าสักนะครับเพชรบูรณ์ไล่ลงมาถึงสระบุรีลพบุรีอยุธยานะครับจะต้องเตรียมตัวนะฮะแม้ว่าจะมีพื้นที่รับน้ำฝนที่ตกใน site flow หรือว่าในพื้นที่นะครับคือส่วนสำคัญที่จะทำให้น้ำในลำน้ำนะครับมีปริมาณมากแล้วก็จะระบายได้ช้าเพราะฉะนั้นเหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกเตรียมรับมือให้ดีกับพายุโนรูที่กำลังจะถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ